นางอยู่ในป่าในเขา ถ้าเกิดนางไปอะไรไป โปรดบอกทางช่วยนางกับลูกด้วย
ทำตามที่เราบอก วิ่งกลับไปหานาง จากนั้น เจ้าต้องบอกกับนางไปว่า ตั้งแต่เกิดมาข้าไม่เคยตั้งใจทำร้ายผู้ใด ข้าไม่เคยทำร้ายใครขอให้กรรมดีของข้า ช่วยปกป้องเจ้าด้วยเถิด กรรมดีนี้ มันจะปกป้องเจ้ากับลูก
แต่ว่าเรื่องนั้นน่ะ มันคือการโกหกชัดๆความจริงคือข้าทำร้ายคนมาทั้งชีวิต หากข้าพูดไปแบบนั้น ทั้งแม่และลูกนาง ต้องไม่รอดแน่ๆเลย
งั้นจงรีบไป และบอกกับนางว่า ตั้งแต่ข้ามาเกิดใหม่ในศาสนานี้ ข้าไม่เคยทำร้ายใครเลยสักคน ไม่เคยคิดร้ายกับใคร เพราะงั้นขอให้ กรรมดีของข้าช่วยปกป้องเจ้า ให้ปกป้องเจ้าและปกป้องลูกของเจ้าด้วยเถิด
กรรมดีน้อยนิดของข้าจะพอเหรอ
พอสิ ความดีที่เจ้าทำมา เจ้าจะเก็บมันเอาไว้กับตัวเจ้าก็ได้ หรือเจ้าจะยกให้คนอื่นก็ได้ ในวันนั้นอหิงสกะ ไม่หยุดคิดเลยสักนิดเดียว ที่จะยกกรรมดีของเขาให้คนอื่น
อดทนไว้นะอดทนไว้โอ้พระเจ้าช่วยเราด้วยเถอะช่วยเราด้วย
อดทนอีกนิดหนึ่งนะลูกเอ๋ยอดทนเอาไว้อดทนหน่อย
ฟังนะโยม ตั้งแต่ข้าบวชเป็นพระ ในศาสนานี้ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ข้าไม่เคยทำร้ายผู้ใด หรือคิดร้าย ต่อผู้ใดเลย ขอให้กรรมดีของข้า ปกป้องเจ้าให้ปลอดภัย และปกป้องลูกของเจ้าด้วย
โอ้ แล้วเขาจะทำร้ายคนที่เขาห่วงใยได้ยังไง หากว่าเขาไม่มีความจริงใจ ผู้หญิงคนนั้นคงจะตายไปแล้ว
ท่านอย่าห้ามพวกเขาเลย ปล่อยพวกเขาตีข้า ให้พวกเขาตีข้า จนความโกรธของพวกเขา เบาบางลง
เจ้าคือของมีค่ามีคุณภาพ เจ้าพิสูจน์แล้วว่าเหมาะกับชื่อ อหิงสกะ
พุทธพูดถูกใช่ อหิงสกะเปลี่ยนไปแล้วยกโทษให้เราด้วย
ข้าจะเสกคาถาในเมล็ดข้าว เจ้าเอาข้าวไปทำอาหาร แล้วให้เขากิน พระของพุทธะ จะเป็นของเจ้าตลอดไป ถั่วรสชาติดีใช่ไหม ท่านกินอีกสิ
สารีบุตร วันนี้อานนท์ไปบ้านของปรักฤตีเพื่อกินมื้อเที่ยง เขากลับมาหรือยัง
ยังเลยพุทธะ เดี๋ยวข้าจะไปดูเอง
รับไว้ ตอนนี้เจ้าจะได้แต่งงานกับเขา และเขาก็จะ กลับคืนสู่ทางโลก เร็วเข้าเถอะ แต่งกับเขาตอนที่เวทมนต์ยังออกฤทธิ์อยู่ จะชักช้าไม่ได้ แม่ เราไม่ได้ทำอะไรผิดใช่ไหม ในสังคมของเราการแต่งงานแบบคันธวาเกิดตามประสงค์ของฝ่ายหญิง เจ้าไม่อยากแต่งงานกับเขาแล้วเหรอ ข้าหลงไหลในความรักของอานนท์ และข้ารักเขาแค่คนเดียว คนเดียวเท่านั้น ข้าพร้อมจะแต่งงาน กับท่านจากหัวใจ ท่านเพียงคนเดียวเท่านั้น ข้ายอมรับท่านเป็นสามี เราจะแต่งงานตามแบบคันธวาและครองคู่กันตลอดไป
สุขเพียงชั่วคราว จะปล้นทรัพย์สมบัติของเราไป ทรัพย์สมบัติของเรา นั่นก็คือความสงบและสมาธิ หากเรา ถูกล่อลวงด้วยความสุขแบบนั้นเพียงครั้งเดียว มันจะยึดแน่นอยู่ในใจเรา เราจะโหยหาทั้งสุขและก็ทุกข์ วนเวียนอยู่ในใจแบบนั้นไปตลอด
จะทำยังไง ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้น
เจ้าจงกำหนด ลมหายใจเข้าออกของตัวเอง หายใจเข้าอย่างช้าๆเติมความสงบให้ตัวเอง จากนั้น ค่อยๆหายใจออกช้าๆอย่างสงบเยือกเย็น
พวกเขาอาศัยความไร้เดียงสาของอานนท์ และพยายามจะหลอกลวงเขา
พระฤดี เจ้ารักอานนท์มากใช่ไหม
ยิ่งกว่าชีวิตของข้า
บอกสิอานนท์พิเศษยังไง ถึง